กิน นี่ บะหมี่แห้งเป็ด ใส่กระเทียมแม่งเยอะๆเลย <laughs> ใส่กระเทียมหมดห่อเลย ใส่พริกป่นลงไปเยอะๆนี่ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดวนิดาเขาให้แม่เยอะมากเขารักแม่ กินของเขามา40 ปีแล้วนะ <laughs> ใส่หมดถุงเลย นี่จะให้ผักกาดดอง เดี๋ยวใส่ <coughs> น้ำตาลหน่อย วันนี้ซื้อมา10 ถุงนี่กินหมดเลยนะ เช้ากิน4แล้วก็กลางวันกินอีก3แล้วก็เนี่ยดึกนี้มากินอีก3เป็น10 ถุงเลย600 บาทน่องใหญ่มาก แล้วก็มีน้ำมีน่องใช่ไหมพรุ่งนี้เราก็มีเส้นหมี่ขาวพี่นกซื้อมาให้ทีห่อขนาดนี้เลย เราก็เอามาใส่บะหมี่ที่มีน่องเป็ดเหลืออยู่ น่องเป็ดยังเหลืออยู่ตั้ง6 อัน กินไปอันเดียวเอง กินแต่เส้น ฉันชอบกินเส้นคุณผู้ชมฉันชอบกินเส้น บะหมี่เจ้านี้มันอร่อยก๋วยเตี๋ยวเป็ดวนิดาอยู่ตรงข้ามป้ายรถเมล์อินทราเนี่ยแล้วเราก็กินกับผักสลัดผักสลัดก็สะอาด บางคนก็บอกกินอย่างนี้นะ เนี่ย <laughs> เอาผักเข้าไปที่กล่อง นี่ค่ะ เจ้านี้เขาดีเขารักแม่เขาให้แม่เยอะ เจ้าของร้านเขามาดูแม่ไลฟ์สดทุกวันเลย เขาบอกเนี่ยแม่เขาอายุ70ดูฉันไลฟ์สดทุกวัน ก๋วยเตี๋ยวเป็ดวนิดาก๋วยเตี๋ยวเป็ดวนิดา ขายมาแล้ว50 ปี อ่ะ เขาดูน่องเป็ดน่องเป็ดน่องเป็ด